ถ้าตกขาวหลายเดือนแต่ว่าเมนก็ยังไม่มาเนี่ยถือว่าผิดปกติไหมคะ แต่ว่าตกขาวเนี่ยมาตลอดเลยค่ะแต่ว่าเมนไม่มาสักทีจะผิดปกติไหมคะแล้วต้องพบหมอไหม
ข้อที่หนึ่งประจำเดือนไม่มาถ้ามีเพศสัมพันธ์
อืม
สิ่งที่เจอมากที่สุดคือตั้งครรภ์ และไม่น่าเชื่อนะน้องต่างช่วงฉีดวัคซีนโควิดเนี่ย
อืม
ชวลีเจอคนท้องที่ฉีดวัคซีนโดยที่ไม่รู้ว่าตัวเองท้องเนี่ยจำนวนมากเลย
ค่ะ
การฉี
อ๋อ
ดวัคซีนโควิดนี่เป็นเรื่องทำให้เรารู้สึกแปลกก็คือว่าเราทราบว่าโอ้ยคนป่วยเยอะมากแต่ละคนที่ก็มีโรคที่กลัวไม่ฉีดวัคซีนเพราะโรคก็เยอะอันที่สองก็คือผู้หญิงเราไม่รู้ว่าเราท้องก็เยอะ
ค่ะ อืม
นะคะฉีดแล้วมาหาบอกโอ้หนูท้องไปแล้วทำไงนะคะตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจนะคะ
อืม ค่ะ
อย่างไรก็ตามนะคะอาการขาดประจำเดือนอันดับแรกต้องตรวจว่าท้องหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
อันที่สองขาดประจำเดือนแล้วตกขาวมามากท้องก็ได้นะคะ
อา
หรือฮอร์โมนเพศหญิงสูง ตอนนี้เจอเยอะเลยน้องต่างก็คือโรค PCOS
เป็นยังไงคะคุณหมอ
ก็คืออ้วนนะคะก็คือโรคนี้ไข่ไม่ตกก็คืออ้วนประจำเดือนไม่มาหรือมาน้อยนะคะแล้วก็นะคะ
อ๋อ ค่ะ
ตกขาวก็เยอะนะคะอันนี้ก็สรุปว่าถ้าเรามีตกขาวเยอะประจำเดือนไม่มาอันดับแรกคือพบแพทย์นั่นแหละค่ะอันดับแรกก็ต้องตรวจว่าท้องหรือเปล่านะคะแล้วก็มีโรคที่ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้หรือเปล่านะคะ
อืม ค่ะ ค่ะต้องพบคุณหมอถึงจะสบายใจที่สุดว่าเป็นอะไรนะคะ ไปตอนนี้แหละ ตอนที่ยังมีตกขาวนี่แหละ ไม่ต้องรอให้หยุดหรืออะไรนะคะ ก็รีบไปกันก่อนเลยตอนนี้นะคะ จะได้ดูให้ชัดเจนว่าเป็นอะไรกันแน่นะคะ
ยาบำรุงร่างกาย เนตรนาคราช บำรุงกำลัง บำรุงโลหิตแก้ปวดเมื่อย ได้ประโยชน์ดีๆทุกวัน ปรับสมดุลและบำรุงร่างกายด้วยสุดยอดสมุนไพรกว่า 11 ชนิด Polyherb Pass on Happiness ส่งต่อความสุขสู่ทุกคน สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร 0832993223